โรงพยาบาล
น้องยูริ วันนี้อะไรดีเอาอีดอก กำลังจะเปิด สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องยูรินะ
นาน
วันนี้ยูริตั้งใจว่าจะแต่งตัวเป็นสาวชาวมง
เราชาว
ฮาร์ตี้
ว้าย
หน้าเทาไปแล้วหนึ่งแมตช์
มาเรามาเรายืนเรามานี่เรายืนรอมานี่
ตะกี้ไปสาดน้ำมนต์ไป
เมื่อกี้หมุนมาหมุนออกมาหมุนออกมาให้ได้ออกมาให้ได้ออกมาแล้ว
มุดโอ่งมามุดโอ่งมาให้ได้
มาที่จริงอ่ะที่
ว้ายฉันไม่ได้เอาไอ้นี่ superhero landing มา
เอาอะไรมา
ยูริมาขายตัวที่ญี่ปุ่นเพราะว่าไม่ได้มาขาย
ว้าย นั่ง ช่วยด้วยค่ะ
ที่เอฟหน่อย
อยู่ตรงนี้ในห้องนี้ อ้า
ออกมาหมุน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 ว้ายโดนกล้อง
บอง ยืนนิ่งเลย
โดนกล้องครับเจ็บยาวจริงๆ
อุ๊ย
ออกเอาวะ
อุ๊ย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  อีเหี้ยฉันไม่ได้ตั้งใจอ้า ทำไมตัวฉันเป็นออร่าสีแดงวะทุกคน
เอาละคือโอ้ย
เพราะว่าเออมันให้ ความสักหา
หน้าเทาหน้าเทา ฮาร์ทฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอนะ
ทำไมมึงวิ่งเอาตะปูไปกันซีนวะ
เออว่างั้นแหละก็จะปูอยู่
เออ
อุ๊ยทุกคน ช่วยด้วย
ตรงไปสาวนะบ้านตรงไปสาวเดียวที่สวย
แต่ฉันยังไม่เจ็บนะหลุดแล้วนะ
รัตนาว่ายังไง
อุ๊ย
เออเราจะดี
หน้าเป้หน้าแดงแล้วว่า มียัน เปิดประตู อุ๊ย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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ้ย
เดี๋ยว
ไปกันนะโอ้ย
โอ๊ย
เงียบๆบ้า
อุ๊ยเอาไงดีพวกเรา
ก็สวดต่อไปเลย
สงสัยนาเป้ต้องขีดแล้วล่ะ อุ๊ย อู้ อู้แล้วหนึ่ง
นึกว่ามันเลือกอีตุง
อยู่นี่นี่ไง
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ยืนเฝ้านะ
จุดอะไรพี่กีพี่แรก
สองพิธีเหรอ
โอ้ยจะไหวไหมวันนี้
ไม่เราก็แบบจุดวิธีนึงก่อนไงเอาคะแนนเพราะว่ายามมันตายไปแล้วคนหนึ่ง ชวดชวดแดดดิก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 เดือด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 
อุ๊ย
โอ้
อุ๊ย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 เดี๋ยวไปช่วยน้าก่อนนะ
ย
เมืองคนนี้ดูดแรงมะ
มาก
ตรงนี้มียานี่ นายามขาลุกขึ้นมาค่ะแล้วก็มาช่วยกันสวดนะคะ
ไม่บอดด้วย
เดี๋ยวพวกเราก็จะออกจากนิวรณ์ได้แล้ว
ป้าบ
ทำไมฉันชอบเสียงอีตังฮาร์ทจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้ำแตกแต่ออกเหรอวะทำไมเร็วจัง
มึงรีบ มาแล้ว ชวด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 ได้ดิ
เน็ตดีนะเนี่ยวันนี้รู้สึกกด skill check เลิศมากเลยมาจุดค่ะ
เมื่อกี้เราเอา
จุดไปเลยจุดเลยค่ะ
เราทำผิด เราเซตที่สองผิดไง
เหลือบันไดแล้วก็ชั้นบน
มีกล้องไหมใครมีกล้องให้มัน
บล็อกทางมึงบล็อกทางโย บล็อกทางโยกูบล็อกทาง
เธอวนมาเธอ
ไล่ไล่
วนมาที่เดิมเอาวนไปทำไมทางนั้น ชิบหายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หน้าเทาหน้าเทาตุงตุงยาอยู่ตรงที่เราจุดกันเมื่อกี้พยาหายไปไหนวะอ๋ออีนาเป้ฉีดไปแล้ว วินี่ไงผีอยู่ตรงนี้ ตุงตายไหมวะน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ลิฟลิฟ
กูก็ลืมขัน
หนูจะลงมาได้อีกไหมเดี๋ยวพี่ขึ้นไปซับ
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
มึงก่อน เซ็ตได้ป่ะมึงเคยเซ็ตเสร็จยัง
ยังเซฟไปเลยเซฟไปเลย
ยิ่งไทยตายยากมึงยิ้มนั่งคำนี้
ยังได้ กูได้ชื่อใหม่
อุ้ยนาเป้มี skin นี่
ชอบนะเป้
นางคิดนะนางโดนซ้ำศพแน่เลย ชิบหายแล้วนางโดนซ้ำศพจริงด้วย ทุกคนเราต้องช่วยนางนะ
ว่าไงไม่มีกล้อง
นะ โอ้ย ตายเลยโดนโมลี
นาโดนโมลี ตบตบมาเลยมาเลย
คนอีกพิธีเดียวเอง
สวัสดี
พี่ไล่ใครวะน่ะ
หนู ถ้าตาย
โอเค
อีวิก อีสานทำไมนุสวัสดี
ไม่
ตาย ตายนะตายนะ
เราต้องไปให้แบบให้เขาไล่คนใดคนหนึ่งแล้วเราก็ไปชุบคนหนึ่ง อ้าวอีกครั้งหนึ่ง
ว่า
เทาเทาเทา
เออ
ได้ตุงใช่ไหม
ไม่เป็นไรภูมิภูมิ
เออได้ปูมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ไปชุบเอง
ไปไป
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไล่ใครตอนนี้เออเออไล่ภูมิไล่ภูมิไล่ภูมิ
ไล่กูไม่ได้เนี่ย ระวังระวัง
วิลงมาว่ะ ไล่ฉันสวดไปก่อน
โอเคโอเค
เออ
ยีสาวดาวยุวะ ยึดมั่นคำนี้นะสายตายา
โอเค ยิ งไทยยิงไทยไต
ยูริตัวจริงก็อย่างนี้แหละ นึกถึงสมัยแรกๆเลยเนาะ
หญิงไทยตายยาก
มันไม่เอาหนู อาว่าวละมึงเหี้ยเออ
โอเคเดี๋ยวฉันไปชุบตรงเอง
มันจองอ๋อมันน่าจะไปตีพี่กี้แล้วก็มาพอตีพี่กี้ไม่ตาย
เออเดี๋ยวพี่ต้องเอาวิญญาณออกจากตรงนั้นให้ได้
ลงลิฟต์นะ
เฟดมันเอาหุ่นแน่เลย
เพื่อว่าจะให้วิญญาณออกจากตรงไกลๆพิธีหน่อย
ยี่แปดเลยโบ๊ะ
มันดูดไกลมันดูดไกล
ต้นหนูว่า
มันเดินตามหนูอยู่
ไม่หุ่นวงมันกับพี่กี้ว่ะ
เธอต้องหยิบวิญญาณให้ไว
โนมีพี่กี้เซอร์พี่กี้เซอร์โน พี่กี้เซอร์เลยพี่กี้เซอร์เลยพี่เซอร์เลยให้มันเอาหนู
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเธอจะจุบเธอหยิบไว้นะเดี๋ยวฉันไปสวด
โอเคสวด
ไม่ไม่
ยาวไป
ไม่นั่นก็หยิบออกก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
ต้องชุบหรอก
จุบไปเรื่อยๆถ้าหน้าแดงแล้วบอก
พี่เท่าไหร่หรอ
ยัง นะ
พิธี40อย่าทิ้งนะ
เอง ยึดมั่นคำนี้ยิงไทยตายยาก
มีอะไรเล่นให้หมดเลยจ้า
พอดีแหละภูมิหน้าแดงพี่ก็จุดได้พอดี
อุ้ย โอเค พี่คิดตามมันพี่มันออกนะมันเอาคะแนน เพราะอย่างไงมันก็
หนูดึงมาใกล้ๆพิธีก็ได้ ยาวเลยไหม
โดดโดดโดดยาวยาวยาว
ยาวเลย มึงจะอยู่ลีฮิวบีมึงจะลีฮิว บล็อกทางบล็อกทาง
<laughs>
อุ้ยเหี้ยแตก
อะไรแตก
ไม่อยาก
โอ้ยโอ้ยมันกระตุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กิ๊กต่อไป
โอเค
กินเนี่ยมันกระตุกนะโดน
<laughs> ฮัลโหล
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
หุยหน้าแดงแล้วว่า
ไหนเอ่ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคกำลังไปกำลังไป
วาย วายน่ากลัว น่ากลัว
ว่าพี่กี้ช่วยด้วย
โอ้
บล็อกทางให้ เดี๋ยววิ่งตามเดี๋ยววิ่งตาม7 6
โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
เธอ drop วิญญาณให้ฉันก็ได้นะ
จะบู แล้วคุณมา
เธอ เธอกันแตกออกยัง
ยังพี่กี้ยิงหายตายยาก
เธอหนีไป ว้าย
เอ้า วายไม่โดน
ไม่โดนฉันก็ไม่โดน เธอชุบได้อุ้ยมันเฟดมันเฟด ชุบทันไหมน่ะ
ว่า
งั้นก็เอาออก
ประตูไหนไกลเกิดไกลมั้ง
ฉันไม่ได้เปิดประตูเลยเดี๋ยวฉัน โอเคหน้าเทา
ไม่เห็นหรอกไม่เจ
ไว้
รู้อยู่
ไปจุกอะไรมันมาเอาโอ๊ยไปไป
อยู่ไว้นี่รู้จุดนะ
เธอเดี๋ยวฉันเปิดประตูก่อนใจเย็นๆ
พี่กี้เปิดตัวให้หน่อย
โอเค
ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ย
กำลังขึ้นไป
สอง เอ้ยโดนจะตายแล้ว
เหี้ย
ได้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตกไปแล้ว
เหี้ยลืมเปิดประตูเลย ขึ้นบน
ปล่อยวิญญาณก็ได้ปล่อยวิญญาณไปเลย
ประตูกำลังจะประตู 99แล้ว99แล้ว อีเหี้ยเหลือชั้นชะตากูขาดแล้วทีเนี้ยอีดอกทอง <laughs> ลายมาก
เจ็ดมาตะวันแดงเจ็ดมาตะวันแดงที่เริ่มเลย
เฮ้ยแต่ฉันมีการแตกนี่ว่า32กี่เมตรวะเนี่ยไปเว้ย stamina กูก็ วิ่งสิอียูริวิ่งไม่ค่อยออก
หญิงไทยตายยาก
โอ้โหเปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลย
โอ๊ย
ไปที่
ไม่เจ็บตกมั้ง
เออเนี่ย
เออ
ตายยาก
ยิงไทยตายยากแคปชั่นวันนี้
แคปชั่นวันนี้หญิงไทยตายยาก พี่ผมไม่งยิงวิญญาณจูโคตร
สนุกดีมันกูชอบที่หยิบวิญญาณโจ๊กอมวิญญาณโจ๊ก
ยัง ยังไงก็ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
เขาเลือกที่จะตามวิญญาณมากกว่าพิธี
ใช่
ก็คิดไปเลยนี่มึงเจอกูอมวิญญาณโจ๊ก
พี่โจเล่นปะ